เอาละครับเปิดเกมมานะครับทางสแลมเมอร์ บอลคืนมาที่เมโทเมโทดึงข้างบนครับ ฝากกลับมาที่พี่ดังครับมุมเดิมครับพี่ดังโอ้โห โอ้โหพี่ดังครับสามแต้มลูกที่สองของเจ้าตัวครับโอ้โหดูนาวาลากบอลขึ้นมา แม่เกือบโดนตัดได้นายเดียไอเดียฉกไปแล้วแล้วหลุดมา Euro step แล้วได้ฟาวล์ ตีตื้นมาเป็นหกต่อสามครับข้อคลองเดียวเท่านั้น บอลอยู่ที่อันนา อันนาต่อบอลกับเมโทร แล้วก็ backdoor มาให้ดังดังเข้ามาปั๊มแล้ว fade ยิงโอ้โห คนเดียวเลยครับพี่ดังครับ แล้วบอลอยู่ที่เลิฟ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 จะลุยขึ้นมา สวิงออกมาแล้วนาบี โอ้โหนิดเดียวครับ ไอเดียยังไปเก็บบอลมาได้ไอเดียลุยเข้ามาวางโอ้โห ยูสิบแสบจริงๆครับไอเดียครับตีตื้นมาเป็นแปดต่อห้าครับสแลมเมอร์ได้ไปครับซันขึ้นเกมเร็วไปเลยครับซันควบมาแล้วซันหนึ่งสองได้ฟาวล์ วันนี้เราอยู่กันที่สนาม ของออสตานะครับอยู่ที่แถวแฟชั่นไอแลนด์นะครับใครที่อยู่แถวนี้รถติดๆแวะเข้ามารับชมกันก่อนกลับบ้านได้นะครับ ลูกที่สองซันเก็บลงไปครับ
เช็คตัวตรงนะ
บอลเปิดเข้ามาที่พี่ดังครับสามแต้มไปสองลูกแล้วครับต้นเกม เอาจริงครับ เมโทโอ้โหแล้วเอาได้ด้วยครับ
ถ้าไม่ลงแล้วมีคนจับเราก็เปลี่ยน ลงก็เปลี่ยน
ลุ้นกันครับลูกโทษโอ้โหเมโทเก็บได้ครับ หนีเป็นเก้าต่อหกครับ ลูกที่สองของเมโทรครับ ยังมีที่ว่างอยู่นะครับในสนามครับเรียนเชิญครับเรียบร้อยครับเมโทร บอลถูกส่งเข้ามาของทางสแลมเมอร์ครับ สะบัดมาตรงนี้โอ้โหจ่ายสวยมากครับ แล้วสองคะแนนบอลมันปิ้นออกมา แล้วโอกิหยอดลงไปครับสองคะแนน บีซีโดน double team แล้วโดนโอโอกิ steal ไปโอกิควบเร็วมาแล้วแล้ววางขวาเรียบร้อยครับสแลมเมอร์ตีเสมอสิบเท่าครับโอกิมาอีกแล้วครับกำลังร้อนแรงครับโอกิโอกิหยอดได้มาลูกนี้ยังไม่มีมุมยิง กลับมาตั้งกันใหม่แล้วหลอกลูกนี้หนึ่งสองเข้ามาวางเรียบร้อยครับ กลายเป็นสแลมเมอร์ run ติดติดกันเลยครับ กลายเป็นทาง น้องคิม rebound บอลได้ให้มาที่โอกิโอกิกำลังร้อนแรงเข้ามายูโรโรโอ้โห หกแต้มครับของโอกิต้องเบรกเกมครับ โอโซนยังคืนกลับมา ที่อะตอมอะตอมให้โอโซนโอโซนแหวกสี่ได้ฟาวล์ ลูกที่สองของโอโซนครับ ตอนนี้ทางสแลมเมอร์นำอยู่นะครับสิบสี่และตอนนี้เป็นสิบสี่ต่อสิบเอ็ด สามคะแนนหนึ่งการครอบครองบอลนะครับ โอโซน fake หลอกแล้วโดน steal ครับโอเกะ steal มาตรงนี้แล้วควบมาแล้วโอเกะขึ้นวางเรียบร้อยครับ quarter แรกโอกิเด่นจริงๆครับแปดแต้มรวดครับ บีซีคืนมาที่โอโซนโอโซนเข้ามายิงระยะกลางแม่ไม่ได้ครับแล้วสแลมเมอร์จะได้ fast break ควบเร็วมาแล้วเต็มใจวางซ้ายไม่ลง rebound มาได้ไม่ได้แย่งกันตรงนี้ บอลยังอยู่ที่สแลมเมอร์และระยะกลางโอ้โหไม่ลงโอกิครับมีการฟาวล์ เอาครับนาทีนี้ เป็นจังหวะการฟาวล์ครับ ก็ มันเป็นธงแดงครับก็จะต้องได้ยิงลูกโทษสองลูกครับ มาดูครับโอกาสไฟเออร์ตีตื้นครับ สวยพี่สิบเอ็ดแล้ว สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วสวยแล้ว ลูกแรกอะตอมเก็บลงไปครับตีตื้นมาเป็นสิบหกต่อสิบสองครับ เรามาดูลูกที่สองของอะตอมครับ ลูกที่สองอะตอมเก็บลงไปครับ สิบเอ็ดวินาทีของสแลมเมอร์ในการปิด quarter แรกครับ เต็มใจเข้ามาลุยเลยครับโอ้โหไม่ได้ครับแล้วผู้ตัดสินบอกว่า ฟาวครับ เหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมข้ามบอลเนี่ยดีขึ้นเยอะครับเต็มใจ ลูกที่สองเก็บลงไปครับ เหลือสามวินาทีครับใน quarter นี้ เรียกว่าเป็นสี่ตัวเล็กแล้วก็เป็นหนึ่งเซนเตอร์ใหญ่นะครับส่วนทางไฟเออร์เนี่ยมีน้องดังมีน้องนาวาโอ้โหดังแข็งแรงจริงครับเพนี้ ตีตื้นเป็นสิบเจ็ดต่อสิบห้าแล้วลูกนี้ดังกดดันได้ดีนาวาได้บุกเข้าไปแย่งกันตรงนี้พี่ดังพี่ดังลุยมาแหวกสองแหวกสามขึ้นวางเรียบร้อยครับ เสมอแล้วสิบเจ็ดเท่าครับพี่ดัง เดอะแบกครับพี่ดัง แล้ว steal อีกแล้วคนเดียวเลยพี่ดัง ให้มาที่นาวาตั้งป้อมยิงไกลไม่ลงพี่ดัง rebound อีกแล้วพี่ดังเข้ามาปั๊มแล้วก็ตั้งยิงได้ฟาวล์ เก้านาทียี่สิบเอ็ดวินาทีใน quarter ที่สอง สิบเจ็ดเท่าพี่ดังยิงเรียบร้อยครับกลับมานำใหม่ครับไฟเออร์เปิด quarter สอง run ห้าแต้มรวดครับขึ้นมาวางสั้นไปนิดเดียวครับพี่ดังเก็บบอลได้พี่ดังควบมาแล้วควบมาแล้วพี่ดังแล้วหนึ่งสองวางซ้ายเรียบร้อยครับ โอ้ quarter นี้พี่ดังคนเดียวเลยครับนึกว่าเลบอน โอ้โห บอลอยู่ที่เลิฟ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 มาตั้งป้อมไวเบรกสามแต้มมาครับ มีเลิฟเลิฟคอยหยุดโมเมนตัมเป็นยี่สิบเท่าครับ โอ้แสบจริงครับเลิฟเลิฟเพนี้บอลถูกส่งเข้ามาโดยเลิฟเลิฟครับ เลิฟเลิฟลากบอลขึ้นมา ฝากนายมาให้น้องปานมีไอเดียได้ตั้งป้อมเรียบร้อยครับโอ้ไอเดียยิงสวยมากครับเพนี้กลับมานำใหม่ครับสแลมเมอร์ สนามแตกครับเกมนี้สนุกจริง บอลอยู่ที่ น้องนาวาคืนมาพี่ดังพี่ดังปั๊มเข้ามาแหวกสี่พี่ดังไม่ได้ rebound ตรงนี้พี่ดัง rebound ได้อีกแล้วโอ้คนเดียวจริงๆพี่ดัง มีสกรีนให้พี่ดังแล้วตั้งป้อมสามแต้มสามแต้มได้ฟาวล์ ดูลูกที่สองของพี่ดังก่อนครับ ลูกที่สองของพี่ดังเรียบร้อยครับ บอลอยู่ที่ทาง
คนยิงบอลถึงห่วงแล้วคนยิงเข้าไปได้
และไอเดีย
แต่พี่โต้งอาจจะเห็นว่ามันยังไม่ถึงเราเข้าไปก่อนหรือเปล่า
ฝากมา ให้มาตรงนี้สามแต้มของนาบีครับ นาบีครับย้ำสามแต้มอีกเม็ดหนึ่งครับพี่ดังควบเร็วไปแล้วเปิดบอลยาวตรงนี้นาวา stop และยิงเช็ดแป้นไม่ได้นะพี่ดังสามอีกครับ พี่ดังคนเดียวเลยอะ quarter เนี้ย โอ้โหจริงนะพี่ดัง กลับมาอยู่ที่นาบีเล่นใหม่กับเลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟขอซ้ายและให้มาสวยครับตรงนี้สองคะแนนสวยงามครับ โอ้ สวยมากครับเพลนี้ครับ เป็นน้องวิทย์นะครับ น้องวินนะครับแล้วลูพี่ดังลุยสะโอ้โห โอ้อย่างกับเลบอนครับ quarter นี้ครับ the แบกเลยครับพี่ดัง โอ้ลูกโทษเก็บลงไปด้วยครับ ให้มาที่ปาน ฝากมาที่เลิฟเลิฟตั้งเกมมันใหม่ โอ้เกมมันเร็วมากนะครับแล้วเลิฟเลิฟสามแต้มไม่ได้ครับปาน rebound บอลได้ fadeaway เรียบร้อยครับ โอ้เจอนารามา fadeaway ลงครับ มันปัดบอลออกไปพี่ดังควบแล้วเปิดเร็วครับพี่ดังโอ้โหน้ำหนักดีจริงครับแล้ววางลงไปเรียบร้อยครับ vision ครับพี่ดังครับให้บอลนาวาสวยงามครับ โอโซนยกมาลูกนี้แหมแล้วคีรินเก็บบอลได้ บอลอยู่ที่เต็มใจเต็มใจเข้าเหลี่ยมซ้ายได้ฟาวล์ ลูกโทษสองลูกของเต็มใจครับ โอ้หลายคนนี้พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ
เบอร์หนึ่งค่ะฟาวสามใช่ไหมรุด
นาเก็บบอลดีครับ
เออลูกแรกลง
ขึ้นนำสามก็ยังแหม่สั้นไปครับและ rebound ตรงนี้บอลตกที่เต็มใจ ยิงมาท่านคิม follow เต็มใจเก็บบอลได้แล้วได้ฟาวล์ลง โอ้ เกม rebound บอลครับ โมเมนตัมไปอยู่ที่สแลมเมอร์หมดเลยครับเราให้มาท่านคิมยิงแล้วได้ฟาวล์ ลูกโทษของท่านคิมครับ เรียบร้อยครับ เป็นคนที่ยิงบอลดีอยู่แล้วครับท่านคิม ขึ้นนำสามสิบสี่ต่อยี่สิบหกครับ ลูกที่สองของท่านคิมโฟโรทูเนียนๆครับไม่มีห่วงเลยครับ อาณาสวิงไม้เมโทโอ้โหป้องกันดีมากครับสแลมเมอร์ครับแล้วดูโอโซนเล่นกับเมโทเมโทแหวกสามได้ฟาว มาดูลูกโทษของเมโทครับจะตีตื้นได้ไหมครับตอนนี้ช่องว่างเก้าคะแนนครับ
โอเคครับ
ลูกโทษลูกแรกครับของเมโทร เก็บลงไปครับ สวยงามครับเมโทร ยี่สิบเจ็ด สามสิบห้าครับไฟเออร์ไล่มา ลูกที่สองของเมโทรเก็บลงไปครับยี่สิบแปดต่อสามสิบห้า โอ้โหไม่ได้ครับแล้วกลายเป็นเมโทร rebound บอลได้เมโทรต้องการแต้มครับเมโทรลุยเข้ามาวัดเรียบร้อย โอโซนคืนมาที่อาณาอาณา backdoor ให้เมโทรหูเมโทรโดดอย่างสูงขึ้นมาปั๊มสามคนเอาไม่อยู่เตะตื้นแล้วครับเมโทร โอ้โหสแลมเมอร์ได้บอลเร็วครับ ควบเร็วขึ้นมาเปิดเร็วน้องซันลุยขึ้นมาวางเรียบร้อยสแลมเมอร์กลับมานำใหม่อีกครั้งครับ ดูไฟเออร์อีกครั้งครับ อาณา อาณา backdoor จ่ายมาให้เมโทรได้ฟาวล์ ลูกโทษลูกแรกของเมโทรครับ เก็บลงไปครับเมโทรครับยอดเยี่ยมครับ ไม่ลงครับแล้วเมโทร rebound ไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ซันซันควบเร็วไปแล้วซันยูโรวางซ้ายโอ้โห สวยมากครับซันครับยูโรลูกนี้ เหลือเวลาสองนาทีใน quarter ที่สองนะครับ บอลอยู่ที่เต็มใจ เต็มใจให้มาท่านคิมท่านคิมแหวกสี่และหยอดลงไปครับ สุดยอดครับท่านคิมสี่สิบต่อสามสิบสาม บอลอยู่ที่ไฟเออร์ อาณาลากบอลขึ้นมา อาณาข้ามซ้ายมา ฝากออกมา ลูกนี้ที่โอโซนโอโซนลุยเข้ามาสามแล้ววางลงครับ ไอเดียฝากเข้ามาให้ที่ซันซันตะลุยมา baseline ลูกนี้สวยๆครับ ได้ไปอีกสองคะแนนครับนาบีคืนมาที่ไอเดียกลับมาที่วินใหม่แล้วโอ้โหเซตกันไม่มีมุมเลยครับ ให้มาที่นาบีโอ้โห นาบีฤดูกาลนี้วงนอกดีครับ ไอเดียให้มาที่โอเกะโอเกะให้นาบีติดใจไม่ลง rebound ได้นาบี rebound ได้ fake หลอกเข้ามาวางไม่ลงครับ แต่ได้ลูกโทษสองลูกครับอาบี มาดูลูกโทษของนาบีครับโอ้โหพาสแลมเมอร์หนีห่างเลยครับ แล้วลูกโทษแม่นด้วยครับเธอ บี ซี ให้มาที่เมโท เมโทควบเร็วมาให้มาที่คอร์เนอร์ แล้วคอสกลับมาตรงนี้บอลกลับมาที่เมโทอะตอมยิงไกลเรียบร้อยครับ สามแต้มของอะตอมครับ บี ซี สวิงมาตรงนี้โดนตัดบอลไปครับแล้วกลายเป็นน้องวินน้องวินวางขวาได้ฟาวล์
กูนี่กูนี่ไม่คุ้มสุดเลยนนท์เขาขึ้นดีเลย
ลูกที่สองครับเรียบร้อยครับ บอลอยู่ที่เมโทครับ เมโทฝากกลับมาสวิงมาตรงนี้บอลอยู่ที่อะตอมอะตอมลุยเข้ามาหนึ่งสองปั่นแล้วได้ฟาวล์
เบอร์สี่
ลูกโทษของอะตอมเก็บลงไปได้ยอดเยี่ยมครับ
ลงก็ลุก
เก็บไม่ลงครับแล้วบีซี rebound บอลได้บีซีปั๊มใต้แป้นยังล้นไปนิดนึงแล้วลูกนี้เมโทสองคะแนน บอลให้มาที่คอร์เนอร์นาบีติดใจไม่ลงครับ แล้วตรงนี้น้องแม็ก rebound บอลดีเปิดมาให้น้องวินน้องวิน สามแต้มใหญ่จากน้องวินครับ ให้บอลมาที่โอกิ โอกิ ข้ามซ้ายเข้าเลียนให้นาบี นาบี สองแต้มจากนาบีครับ แล้วตรงนี้นาบี rebound บอลได้โดนลุมอยู่สามออกมาให้โอกิโอกิควบเร็วมาโอกิยูโรเหลี่ยมซ้ายเรียบร้อยครับ เมโทลากบอลขึ้นมา ให้มาที่บีซีแล้วอะตอมลุยเข้ามาวางสองคะแนนครับ บอลอยู่ที่อาณาครับ อาณาขึ้นเกมมาครับ อาณาฝากมา ให้เมโทวนจ่ายกันลูกนี้ที่อาณาอาณาให้เมโทอีกครั้งสามคะแนนมาครับ อาณาสามแต้มใหญ่ครับ ลดมาเหลือหลักเดียวครับ โอ้โห พี่ดัง steal ไปได้ครับแล้วพี่ดังสวนกลับเร็วลูกนี้ วางซ้ายสวยงามครับพี่ดัง ต้องเบรกเกมเลยครับสแลมเมอร์ครับ บอลอยู่ที่พี่ดังกังวานโอ้โหไม่ลง rebound ตรงนี้ rebound ตรงนี้กลายเป็นสันได้ไปสันลุยวางซ้ายเรียบร้อย บอลอยู่ที่ซัน ซันฝากมาที่เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟลุยเข้ามา หยอดเข้าในให้ปานสวยมากครับเพนี้ เพนี้ทำสวยมากครับเลิฟเลิฟกับปาน บอลอยู่ที่ซัน ซันขึ้นเกมมา ซัน backdoor มาตรงนี้เลิฟเลิฟเก็บได้ดี เลิฟเลิฟโดนพี่ปานช่วยได้ดีปานขึ้นชูดเรียบร้อยครับ โอ้ปานมาครับตอนนี้ครับ เลิฟเลิฟขึ้นเกมเร็วได้ไหมโดนลุมสองแล้วบอลอยู่ที่พี่ดังพี่ดังลุยมาหนึ่งวางเรียบร้อย พี่ดังลุยเข้ามาวากมาห้าครับ วางลูกนี้ล้นครับเมโทร rebound บอลได้เช็ดแป้นได้ฟาวล์
เก้าเขาครั้งที่สามแล้วอ่ะ ลูกโทษลง
ลูกโทษลูกแรกเก็บลงไปครับเมโทร บรรยากาศในสนามดีมากนะครับมีผู้ชมมากมายครับ
เดี๋ยวค่อยเช็ค
ลูกที่สองครับเก็บลงไปครับ
โทษลงอีกลูกหนึ่ง
ยอดเยี่ยมครับเมโทร บอลเปิดมาตรงนี้สแลมเมอร์แก้ได้ดีครับ โอ้ hand off สวยเลยครับสวยเลยครับสวยเลยครับเพนี้ โอ้ hand off ทีเดียวหลุดและจ่ายหายเลยครับ บอลเป็นของไฟเออร์ครับ ไฟเออร์ลุยเข้ามาครับพี่ดัง ได้ฟาวล์
เอาเขาอันหนึ่ง
ลูกโทษลูกแรกเก็บลงไปครับพี่ดังครับตีตื้นมาเหลือสิบคะแนน จะเป็นการยิงใหม่ของพี่ดังครับเมื่อกี้นี้มีคนเข้าก่อนครับ ลูกที่สองของพี่ดังเก็บลงไปครับ ลดช่องว่างเหลือหลักเดียวครับ เมโทรลุยเข้ามา สวิงออกมาอาณาสต็อปยิงเรียบร้อยครับ กลายเป็นชุดนี้ไล่กลับมาครับ โอโซนจะเปิดเข้ามาครับ ให้มาที่บีซีบีซีโดนยุงอยู่สองก็ได้ฟาวล์ ลูกที่สองครับ บีซียิงได้ดีครับ บอลอยู่ที่อะตอมอะตอมให้มาที่โอโซน โอโซนควบเร็วมาแล้วโอโซนสามแต้มใจใหญ่แล้วลงไหมลง ลงไปแล้ว ตรงนี้ส่งมาได้ดีครับคืนมาที่โอกิโอกิข้ามมาค้างตัวให้ท่านคิมระยะกลางไม่ลงโอกิเก็บบอลได้เรียบร้อยครับ หกสิบห้าต่อหกสิบครับ กันได้ดีครับแล้วอะตอมฉกบอลไปแล้วอะตอมฉกบอลมาขึ้นมาเจอโอกิขวางอยู่เข้าเหลี่ยมขวาหนึ่งสองได้ฟาวล์ มาดูลูกโทษตรงนี้ของโอโซนครับช่องว่างห้าคะแนนครับหกสิบห้าต่อหกสิบครับถ้าได้มาจะลดช่องว่างครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับยอดเยี่ยมครับ โอ้โหกลายเป็นกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นนะครับสำหรับไฟเออร์ ลูกที่สองครับมาลุ้นกันครับ ลูกที่สองก็ยังได้ครับ ยอดเยี่ยมครับโอโซนครับช่องว่างสามคะแนนครับไอเดียจะเปิดบอลเข้ามาครับให้มาที่เต็มใจ เต็มใจเฟกหลอก เข้าเลนซ้ายครับเต็มใจลุยเข้ามายูโรวางสวยครับ เหลี่ยมซ้ายของเต็มใจยังแสบจริงๆครับเกมนี้ บอลอยู่ที่ โอโซน
ดูเกม ดูเกม
โอโซนสวิงมา
ขอดูเกมหรือขอดูเวลาเอง
โอโซนให้มาที่ปัง ปังลุยเข้ามาแหวกได้ดีน้องปังน้องปังน้องปังยูสิบ เยี่ยมเลยครับน้องปัง พี่ดังลุยมาแล้วสวิงออกมาก่อนโอโซนยิงไม่ลงเก็บบอลได้อะตอมคืนกลับมาอันนาอันนาระยะกลางยังไม่มาแล้วบอลตกมาตรงนี้เมโทได้ฟาวล์
เก้าเก้าสาม
ตรงนี้สแลมเมอร์เนี่ยมีปัจจัยที่น่าเป็นห่วงคือพวกเขาฟาวล์ทีมไปแล้วครับพวกเขาฟาวล์ทีมห้าครั้งครับการเล่นก็จะยากหน่อยในห้านาทีสุดท้ายนะครับ เมโทลูกแรกโฟโต้ทูนี่ดีมากครับ หกสิบห้าต่อหกสิบเจ็ดครับ ลดมาเหลือสองคะแนน พลิกไปพลิกมาครับเกมนี้ ลูกที่สองไม่ลงไม่ลงได้ยังไงครับ หกสิบหกต่อ ไฟเออร์ขึ้นเกมเร็วมาโอโซนใจใหญ่ โอ้โหไม่ได้ครับตอมขอโทษทีครับ อะตอมยิงสามไม่ได้แล้วตรงนี้โอโซนเกือบเคลียร์ได้แล้วเบรกตรงนี้เมโทร steal ไปจากมือหนึ่งสองวางไม่ได้กรรมการบอกว่า กรรมการบอกว่าฟาวล์ครับ แล้วพวกเขาตามกลับมาเสมอได้ครับ หลังจากนั้นต้นเกมหลังจากนั้นตามยาวเลยครับเพิ่งจะตีเสมอได้ครับ แล้วโอกาสขึ้นนำของไฟเออร์มาครับ มาครับ หกสิบแปดต่อหกสิบเจ็ดลุยเข้ามาไม่ได้ครับแล้วโอกิมาแล้วโอกิลุยแล้วโอกิยูโรวัดกระดังฟาวลง ฟาวลงครับลูกนี้ โอกิครับ ถ้าอยากสนับสนุนน้องๆเนี่ยสนับสนุนง่ายมากครับแค่กดไลค์หรือกดแชร์ก็พอแล้วครับแล้วโอกิเก็บลูกโทษลงไปครับ กลับมานำสองคะแนนครับดูไฟเออร์จะเอาคืนครับไฟเออร์ตรงนี้พี่ดังลุยมาแหวกมาสามแล้วได้ฟาวล์ รู้ว่าแบบว่า โอ้โหต้องดูครับลูกโทษพี่ดังครับ โอ้โหแล้วยิง ยิงดีด้วยครับเจ็ดสิบต่อหกสิบเก้าครับแต้มเดียวเท่านั้นครับ
วานโดนอีก
ลูกที่สองครับโอ้โห ใจอย่างกับน้ำแข็งครับเจ็ดสิบเท่าครับพี่ดังได้บอลพี่ดังควบมาแล้วพี่ดังควบมาแล้วแล้วพี่ดังขึ้นมาวางเรียบร้อยครับแล้วบอลดังครับ โอ้โห บอลอยู่ที่พี่ดังกังวานให้มาที่อันนาอันนาลุยแหวกมาสามไม่ได้แล้วสวิงมาตรงนี้ที่โอโซนคืนกับพี่ดังพี่ดังลุยมาข้ามซ้ายขึ้นวางเรียบร้อยครับ ตอนนี้พวกเขา turnover พอสมควรครับช่วงนี้แล้วน้องซันลุยมาได้ฟาวฟาวลงไหมลงไหมลง โอ้โหแหลมไม่ลงครับแล้วพี่ดังไปแล้วพี่ดังไปแล้วพี่ดังควบมาแล้วพี่ดังเจอไอเดียเข้าวางเรียบร้อยครับ โอ้ขึ้นหลังแบกครับเกมนี้ครับพี่ดัง โอกีควบมาโอกีหยอดในแล้วที่ปานปานตั้งเกมกันใหม่ แล้วเข้ามาข้ามมาสองโฟเตอร์ครับ เอาดิครับเอากับน้องซันครับซันไม่ยอมครับ โอ้โหมุมเดิมเลยครับแต่ rebound ตรงนี้ดัง rebound ได้แล้วเปิดให้อาณาอาณาขึ้นมาวางเรียบร้อยครับ โอ้โหจากจะเสมอเป็นโดนนำห่างครับ พี่ดังให้กระดอนพื้นโอกีตัดคืนโอกีตัดคืนตรงนี้อยู่ที่ซันเห็นไหมให้ไอเดียไอเดียลุยมายกให้ปานสวยมากไอเดีย ไอเดีย ไอ คิว ไอเดียโคตร ไอ คิว ครับเกมนี้ เอาเซตบอลตรงนี้เอาแล้วบอลยังกลับมาของสแลมเมอร์และโดนตัดไปอีกแล้ว โอโซนดึงช้ากลับมาที่เมโทเมโทลุยมาสวยมากสวยมาก แล้วเก็บมาตรงนี้ น่าจะปิดเกมครับ จบเกมครับยินดีกับไฟเออร์ด้วยครับพวกคุณชนะไปแปดสิบต่อเจ็ดสิบหกครับ ต้องชื่นชมน้องๆทั้งสองทีมครับว่าเล่นกันได้คุณภาพสุดยอดมากๆครับ โอ้ เก่งทั้งคู่
เจ็ดสิบหกเนาะ
สุดยอดครับเกมนี้
มีแม่เพิ่มพร้อมนะคะ เก็บแม่ค่ะ เก็บมาเข้าไลฟ์เลยเก็บมาเข้าไลฟ์ เป็นไรค่ะ
นะครับเป็นเกมที่ เป็นเกมที่สุดมันครับเกมนี้ครับ คุณภาพครับทั้งสองทีมครับ